ว่าด้วยเรื่องเงินเงินทองทองที่ทำรายได้สุดปังกันสักหน่อยนะมาพร้อมกับการเปิดตัวเจ้าเบิ้มพันล้านคุณผู้ชมนี่เป็นควายพ่อพันธุ์ที่มีค่าตัวสูงถึง30 ล้านบาทคุณผู้ชมเชื่อไหมคะเฉพาะน้ำเชื้อของเบิ้มพันล้านเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่เจ้าของเดือนละล้านเลยทีเดียวถ้าพร้อมแล้วไปยนโฉมเจ้าเบิ้มกันสักหน่อยว่าจะหล่อเหลาขนาดไหนค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมนี่คือโฉมหน้าของเบิ้มพันล้านควายไทยแท้เลยที่มีค่าตัวสูงถึง30 ล้านบาทพิกัดอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ เราก็มาเจอกับเจ้าของฟาร์มควายที่นี่ชื่อว่านายมงคลมองเพชรเดือเป็นนายกเทศมนตรีตำบลคำบงเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยเลี้ยงควายมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่มาระยะหลังๆเนี่ยพบว่าชาวบ้านก็ไม่นิยมเลี้ยงควายเหมือนกับสมัยก่อนเพราะอะไรเพราะว่าควายเนี่ยมักจะถูกนำไปแปรรูปเป็นอาหารและพบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ใช้รถไถแทนแรงงานควายกันมากขึ้นซึ่งผิดกับครอบครัวของตัวเองที่เลี้ยงควายมาโดยตลอดนะคะจนรู้สึกผูกพันกับควายอย่างมากเลยโดยรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณด้วยนะมองว่าชีวิตตนมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะเลี้ยงควายค่ะ ส่วนเหตุผลที่ทำให้เกษตรกรที่นี่เริ่มหันมาเลี้ยงควายพื้นเมืองกันมากขึ้นเนี่ยเนื่องจากภาวะค่าครองชีพสูงขึ้นเนาะทั้งน้ำมันปุ๋ยก็ปรับขึ้นราคาอย่างที่ทราบกันดีเกษตรกรจึงเริ่มหันมาหาวิธีลดต้นทุนการผลิตด้วยการเลี้ยงควายเพื่อใช้แรงงานค่ะแถมยังได้ปุ๋ยคอกมาบำรุงพืชผลทางการเกษตรได้มากขึ้นด้วย ซึ่งปัจจุบันนะคะฟาร์มของนายมงคลเนี่ยเลี้ยงควายไว้จำนวน20ตัวเน้นควายสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งก็จะมีมูลค่าสูงกว่าควายพื้นเมืองทั่วไปนั่นเองค่ะ
ควายที่สวยที่สุดในคือควายไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการนำเข้าจากต่างประเทศไม่มี มีแต่เราส่งออก เพราะฉะนั้นราคาก็เลยต่างกับสัตว์ชนิดอื่น สามารถเพิ่มมูลค่าได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราผลิตควายออกมาแล้วออกไปเป็นถ้าไม่สวยเราก็ออกไปสายเนื้อได้ ชั่งกิโลขายนะครับเป็นควายเนื้อ แต่ถ้าสวยงามก็ออกไปทางสายสวยงาม ก็อัพราคาขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง
นี่แหละค่ะถ้าเป็นควายสวยงามเนี่ยราคาก็จะมากกว่านั่นเองคุณผู้ชมค่ะและสำหรับเจ้าเบิ้มพันล้านควายพันธุ์ไทยแท้ตัวนี้เนี่ยเขาซื้อมาเมื่อ6 ปีที่แล้วนะคะคุณผู้ชมคือคุณมงคลเนี่ยก็เล่าว่าราคาตอนนั้นนะ 500,000 บาทค่ะจนตอนนี้เนี่ยสามารถทำรายได้จากการผลิตน้ำเชื้อขายได้มากถึงเดือนละ1 ล้านบาทโอ้โหคุณผู้ชมน้ำเชื้อของเจ้าเบิ้มพันล้านนี่ไม่ธรรมดาทำเงินให้เจ้าของได้เดือนละล้านเลยอะฟังไม่ผิดค่ะ ทั้งนี้ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้นะคะ ก็ได้มีการจัดให้มีการประกวดควายสวยงามมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ส่งผลให้วงการตลาดควายไทยเนี่ยฟื้นตัวมากขึ้นทำให้ปัจจุบันค่ะ ก็มีการจัดตั้งกลุ่มคนเลี้ยงควายลุ่มน้ำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีสมาชิกรวมๆประมาณ 350 ราย แล้วก็พบว่ามีประชากรควายประมาณ 10,000 ตัวเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจ้าเบิ้มพันล้านนะคะค่าตัวสูงถึง 30 ล้านเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ